บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมโดยพระนามแห่งพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงกรุณาผู้ทรงปราณี มวลการสรรเสริญเป็นสิทธิแด่อัลลอฮ์ผู้ทรงอภิบาลแห่งสากลจักรวาล ขอความสันติสุขพึงประสบแด่ท่านศาสดามุฮัมมัด รวมถึงวงศ์วานผู้บริสุทธิ์ของท่านและอัครสาวกผู้ทรงเกียรติของท่าน เรากลับมาพบกันอีกครั้งในวันนี้ในรายการท่องโลกปรัชญาอิสลาม ซึ่งในตอนที่แล้วเราได้พูดถึงที่มาที่ไป ของวิชาปรัชญา เราได้พูดคุยกันไปแล้วว่าปรัชญานั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่คู่มนุษยชาติมาตั้งแต่ยุคเริ่มแรก ที่มนุษย์เริ่มรู้จักการใช้ความคิดการใช้เหตุผล ซึ่งถึงแม้ว่าปรัชญาจะเป็นศาสตร์ที่ตกผลึกเป็นรูปเป็นร่างใน ชนชาติชนชาติชาวกรีก แต่ มันก็ได้ตกทอดมาอย่างประชาชาติต่างๆหรือกลุ่มชนต่างๆซึ่งหนึ่งในกลุ่มชนนั้นก็คือ กลุ่มชนชาวมุสลิมนะครับที่ปรัชญาได้ตกทอดมาสู่ประชาชาติชาวมุสลิมและได้ ก่อให้เกิดนักปรัชญามุสลิมผู้มีชื่อเสียงหลายท่านไม่ว่าจะเป็นอิบนุซีนาหรืออวิเชนาอิบนุรุชหรืออเวโรสหรืออัลฟารอบีรวมถึงนักปรัชญาอีกหลายต่อหลายท่านที่เราไม่อาจจะกล่าวถึงได้หมดในที่นี้นะครับ ในวันนี้เช่นเดิมเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของปรัชญาอิสลามนะครับกับวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิของเรานั่นก็คือท่านเชคกอซิมอัสกรีขอเชิญท่านผู้ชมได้พบกับท่านเชคได้ณตอนนี้เลยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ท่านเชคครับในครั้งที่แล้วเราได้พูดคุยกันเรื่องของประวัติความเป็นมาของศาสตร์ที่ว่าด้วยปรัชญาแล้วก็ เราได้พูดคุยในเรื่องของความหมายของปรัชญาอิสลามนะครับแล้วก็เรื่องของขอบเขตที่ปรัชญาอิสลามทำการศึกษาถ้าจะให้เชคช่วยสรุปอีกครั้งในที่นี้ได้ไหมครับว่าปรัชญาอิสลามนั้น มีความหมายเช่นไรแล้วก็ศึกษาในเรื่องเนื้อหาเรื่องใดบ้างครับ
ในความเป็นจริงนะครับศาสตร์ด้านปรัชญาเป็นศาสตร์ที่เก่าแก่มีมายาวนานใน โลกความคิดของอิสลาม ถ้าจะสรุปโดยรวมก็คือเป็นศาสตร์ที่ พูดเกี่ยวกับเรื่อง สิ่งที่มีอยู่นะครับซึ่ง เป็นการมีอยู่ตามสภาวะในความเป็นจริงของมัน นั่นคือเนื้อหาโดยรวมของวิชา ปรัชญาอิสลามนะครับ ส่วนในรายละเอียดนะครับมันก็มีในแง่ของ เนื้อหา แล้วก็เป้าหมายของบรรดานักปรัชญาว่าเขา มีความคิดเห็นยังไงนะครับพัฒนาการทางความคิดของพวกเขาเป็นมาอย่างไงนะครับซึ่งคือถ้าเราเราจะดูนะครับ วิชาปรัชญาเนี่ยเราสามารถมองเป็น ได้สามแง่มุมด้วยกันหนึ่งด้านเนื้อหา
ครับ
สองเอ่อด้านเป้าหมายนะครับแล้วก็สาม ก็คือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับวิธีวิทยา
ครับ
ในเนื้อหาเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นประเด็นหลักซึ่งอาจจะแตกต่างกับศาสตร์ด้านอื่นๆซึ่งอาจจะมีศาสตร์ที่มีความคล้ายคลึงกันกับอิสลาม เนื้อหาจริงๆก็คือเกี่ยวกับสิ่งที่มีอยู่สิ่งที่ดำรงอยู่ แต่ไอการดำรงอยู่ของมันเนี่ย ปรัชญาได้ถกเถียงหรือนำเสนอในเรื่องการดำรงอยู่ตามสภาวะที่มันมีอยู่จริงนั่นคือเนื้อหา โดยหลักของวิชาปรัชญาซึ่งเราเคยกล่าวไปแล้วว่าปรัชญาที่เราหมายถึงเนี่ยคือวิชาอภิปรัชญานะครับก็คือเมตาฟิสิกส์ครับ ส่วนสิ่งที่สองนะครับก็คือ จุดประสงค์หรือว่าเป้าประสงค์ของวิชาปรัชญาอิสลามก็ต้องกล่าวเลยว่า นักปรัชญาอิสลามมีเป้าหมายอะไรก็ต้องบอกว่าสิ่งแรกเลยคือการแสวงหาความจริง
ครับ
นะครับนั่นคือคือสิ่งที่บรรดานักปรัชญาอิสลาม ได้พยายาม ค้นหาความจริงนี้มาตลอดนะครับโดยอยู่บนพื้นฐานของการใช้เหตุผลและสติปัญญาสองก็คือพยายามที่จะ แยกแยะความจริงกับความเท็จว่าอะไรที่มันมีอยู่จริงอะไรที่มันมีอยู่เท็จนะครับและสิ่งที่สามก็คือพยายามที่จะยกระดับ จิตวิญญาณของตัวเองในเรื่องของการทำความเข้าใจต่อ แก่นแท้แห่งความจริงที่มีอยู่นะครับนั่นคือ ประเด็นที่สองที่มีอยู่ส่วนที่ประเด็นสุดท้ายก็คือวิธีวิทยานะครับ หรือที่เราเรียกว่า methodology ก็คือศาสตร์นี้ใช้อะไรเป็นหลักเราก็ต้องบอกเลยว่าศาสตร์นี้ใช้ เหตุผลและสติปัญญาเป็นหลักแต่อยู่บนพื้นฐานของการใช้ตรรกะวิทยาก็คือใช้ logic ก็คือวิชามันติกที่ที่เราเคยได้ยินกันมานะครับ
ครับ
โดยต่างกับศาสตร์อื่นๆที่ใช้มันติกอย่างเช่นเทววิทยาเนี่ยก็ใช้หลักตรรกะวิทยาเหมือนกันแต่ความแตกต่างกันก็คือ ในเทววิทยาเนี่ยเขาใช้หลายรูปแบบจากตรรกะวิทยาได้อาจจะใช้ในเรื่องของยาดัลหรือที่เราเรียกว่าวิพาทวิธีนะครับ
อืม ครับ
ใช้การถกเถียงแต่ว่าในปรัชญาเนี่ยจะไม่ใช้วิธีการถกเถียงแต่ใช้สิ่งที่เราเรียกว่า
ครับ
proof นะครับก็คือใช้ข้อพิสูจน์
ครับ
และข้อพิสูจน์เนี่ยต้องอยู่บนพื้นฐานของประพจน์ที่เป็นสัจพจน์ก็คือประพจน์ที่สามารถ สามารถพิสูจน์ถึงความจริงในเชิงประจักษ์ได้นั้นฉะนั้นไอ้ วิธีของปรัชญาจึงเป็นวิธีที่แคบกว่าเทววิทยาแต่มีความหนักแน่นในเชิงของการใช้เหตุผลและสติปัญญามากกว่า
ครับ ถ้าผมจะสรุปอย่างนี้ได้ไหมครับ คือถ้าถ้าเราจะเปรียบเทียบ เอ่อประเภทของปรัชญาหรือว่าแขนงต่างๆของปรัชญาที่มีอยู่สามแขนงหลักๆในปัจจุบันนะฮะ อันได้แก่ metaphysics แล้วก็เอ่อ epistemology แล้วก็ axiology ผมจะสรุปได้อย่างนี้ไหมท่านเชคว่าในปรัชญาอิสลามเนี่ย ให้ความสำคัญกับการศึกษาเพียงเฉพาะแค่ในเอ่อแขนงแรกของปรัชญาก็คือ metaphysics แล้วก็ยิ่งเจาะเฉพาะเจาะจงไปกว่านั้นเนี่ยก็ให้การศึกษาให้ความสำคัญการศึกษาในเรื่องของ ontology หรือว่าศาสตร์ที่ว่าด้วยการดำรงอยู่หรือภาววิทยา
ครับ
ครับ
คือถ้าพูดในในความเป็นจริงก็เป็นเช่นนั้นนะครับก็คือเน้นในสิ่งที่อยู่เหนือ วัตถุนะครับโลกแห่งแห่ง แห่งสิ่งที่อยู่เหนือเหนือวัตถุนั่นคือเป้าหมายหลักของวิชาอภิปรัชญา
ครับ
คือถ้าสนทนาในเรื่องของวัตถุมันก็จะเป็นเรื่องของวิชาฟิสิกส์ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ในในปรัชญาเนี่ยแม้กระทั่ง อริสโตเติลเองเวลาที่เขียนหนังสือเกี่ยวกับอภิปรัชญาเนี่ยก็เขียนหลังจากที่ได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับฟิสิกส์คือหลังจากฟิสิกส์คือหมายถึงหลังจากเรื่องราวที่เกี่ยวกับวัตถุเนี่ย
ครับ ถูกจัด ถูกจัดสารบบหรือว่าถูกจัดสารบัญให้อยู่หลังฟิสิกส์
ใช่ครับ ก็คือเป็นเรื่องที่อยู่หลังจากฟิสิกส์หรือบางทีเราอาจจะใช้ความหมายที่ว่าอยู่เหนือมิติของฟิสิกส์คืออยู่อยู่เหนือมิติของวัตถุใช่ไหมครับฉะนั้นศาสตร์ศาสตร์นี้เป็นศาสตร์เฉพาะ
ครับ ฟิสิกส์ครับ กายภาพครับ ครับ
นะครับเป็นศาสตร์ที่พิสูจน์สิ่งที่ มนุษย์ไม่สามารถสัมผัสได้ด้วยกับประสาทสัมผัสทั้งห้านี่คือหัวใจหลักของวิชาปรัชญานะครับแล้วก็แตกต่างกับศาสตร์ด้านอื่นๆที่อย่างเช่นวิทยาศาสตร์เนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นศาสตร์ที่พิสูจน์เกี่ยวกับสิ่งที่เป็นสสารรายละเอียดเกี่ยวกับสสารเกี่ยวกับพลังงาน
ครับ
แต่ปรัชญาเนี่ยมันจะอยู่นอกเหนือกับสิ่งเหล่านี้นะครับฉะนั้นประเด็นหลักเนี่ยอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับเมตาฟิสิกส์ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าอภิปรัชญาก็คืออยู่เหนือฟิสิกส์
ครับ ครับ
สองในประเด็นที่สำคัญก็คือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับภววิทยาก็คือ ontology ก็คือสิ่งที่มีอยู่
ครับ
คราวนี้เราต้องการจะรู้ว่าสิ่งที่มีอยู่เนี่ยมันมีอยู่จริงหรือมันมีอยู่เท็จ
ครับ
ศาสตร์ปรัชญาเนี่ยเป็นตัวที่จะพิสูจน์ถึงความจริงเหล่านี้ว่ามันมีอยู่จริงหรือมันไม่มีอยู่จริงผมยกตัวอย่างเช่นเรื่องของพระเจ้า
ครับ
ซึ่งอยู่เหนือมิติของวัตถุ นั้นศาสตร์ที่จะมาพิสูจน์ในในการมีอยู่ของพระเจ้าหรือไม่มีอยู่พระเจ้าเนี่ยคือหนึ่งนั้นก็คือวิชาปรัชญาอย่างเช่นเรื่องของวิญญาณเรื่องของเทพทั้งหลายเนี่ย
ปรัชญาครับ ครับ
ซึ่งอยู่เหนือโลก โลก วัตถุนะครับหรือว่าอยู่เหนือโลกกายภาพทั้งหลายหรืออยู่เหนือเหนือโลกแห่งสสารเนี่ยนั้นศาสตร์นี้จะมาทำการพิสูจน์ว่ามีจริงหรือว่าไม่มีอยู่จริง
ครับ ถ้าถ้าผมผมไม่ทราบว่าถ้าถ้าท่านเชคบอกว่าประเด็นหลักที่ศึกษานี่คือเรื่องของ metaphysics เอ่อมันหมายความว่าแสดงว่านักปรัชญามุสลิมไม่ได้ให้ความสำคัญกับ epistemology หรือว่า ในเรื่องอื่นๆอย่างเช่น ethics หรือเปล่า
คือ มันมีหลายมิติใช่ไหมครับท่านเชคเมดาจริงๆแล้วมันมีหลายมิติเราเราอยากจะมองดูว่าในเบื้องต้นเนี่ยคือพิสูจน์ถึงการมีอยู่ของมันแต่ว่าในความในความเป็นเป็นปรัชญาเนี่ยมันมันสามารถอธิบายได้หลายแง่มุมมันสามารถบูรณาการได้นะวันนี้เราใช้คำว่าบูรณาการ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่า เวลาที่เราพูดถึงปรัชญาอิสลามเนี่ยบางทีเรามองแค่แค่เรื่องของการพิสูจน์การมีอยู่ของพระเจ้าการมีอยู่ของวิญญาณแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถ
ครับ ครับ
มองว่าปรัชญานั้นมีส่วนเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของมนุษย์
ครับ
ในความหมายไหนในความหมายที่ว่าอย่างเช่นในเรื่องเกี่ยวกับศีลธรรมเนี่ย
ครับ
ถามว่าปรัชญามีมุมมองไหมมีวันนี้ในภาษาวิชาการเขาเรียกว่าปรัชญาประยุกต์ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือนำเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องศีลธรรมเนี่ยมาถกเถียงในเชิงของ
ครับ
ปรัชญาที่เราเรียกว่าปรัชญาจริยะ
ครับ
นะครับซึ่งมันเกี่ยวกับใครเกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับปัจเจกเรื่องปัจเจกของมนุษย์ว่ามนุษย์คนหนึ่งสามารถสร้างความสมบูรณ์แบบทางศีลธรรมได้แบบไหน
ครับ
ฉะนั้นปรัชญามันไม่ได้มีเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับความคิดในเชิงของการพิสูจน์การมีอยู่เท่านั้นแต่มันบูรณาการไปถึงวิธีปฏิบัติของมนุษย์ด้วยจนไปถึง เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองการปกครองเช่นปรัชญาการเมืองซึ่งก็อยู่ในหนึ่งในสารบบของวิชาปรัชญาเหมือนกันฉะนั้นปรัชญาเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่บูรณาการในหลายๆเรื่องด้วยกัน
ครับ ครับ ครับ
ครับ
แต่ว่าประเด็นหลักที่นักนักปรัชญามุสลิมศึกษาก็จะเป็นเรื่องของ metaphysics
อันนี้คือเบื้องต้นเลยคือสิ่งแรกเลยที่ที่ต้องพิสูจน์ความจริงก่อน
ใช่ไหมครับเบื้องต้นครับ แต่ก็ไม่ได้ละทิ้งศาสตร์อื่นอย่างเช่นผมผมพยายามที่จะนึกถึงหนังสือบางเล่มของนักปรัชญามุสลิม อย่างเช่นเอ่ออาราอะฮลินมะดีนะตุลฟาดิละของท่านฟารอบีนะเอ่อทัศนะของชาวเมืองอารยะอันนี้ถ้าแปลเป็นไทย
ครับ ครับ ครับ
คือแสดงว่ามันก็มีประเด็นอื่นที่นักปรัชญามุสลิมศึกษา แต่ว่าไม่ใช่ประเด็นหลักแค่นั้นเอง
จะบอกว่าไม่ใช่ประเด็นหลักก็ไม่ใช่เพราะว่านักปรัชญาเนี่ยเวลาเขามองภาพเนี่ยเขามองภาพของของสรรพสิ่งเนี่ยเขามองภาพรวมของมัน
ครับ
อย่างเช่นถ้ามองพิสูจน์การมีอยู่ของพระเจ้าแล้วเนี่ยหลังจากนั้นหลังจากที่พิสูจน์การมีอยู่ของพระองค์นะครับ
ครับ
เขาจะมองบูรณาการทั้งหมดเลยเพราะมีเป้าหมายอะไร
ครับ
ที่พระองค์ได้สร้างสรรพสิ่งทั้งหลายนี้มานะครับแล้วก็ต้นทางกับปลายทางจะเป็นยังไง
ครับ
ฉะนั้นไอการที่ศาสตร์ด้านปรัชญาเนี่ยมันไม่ได้มองเพียงแค่การสร้างหรือว่าการให้กำเนิดแต่มองถึงปลายทางว่าเมื่อให้กำเนิดแล้วมันจะดำรงไปยังไง
ครับ ครับ
นะครับอย่างเช่นเมื่อกี้ในประเด็นที่บอกว่าเกี่ยวกับนครรัฐ
ครับ
เกี่ยวกับนครรัฐที่เป็นอารยะนะอย่างที่ที่บรรดานักปรัชญาหลายๆท่านพยายามนำเสนอเนี่ย
ครับ ครับ
เช่นท่านฟารอบีอย่างเงี้ย
ครับ
เราจะเห็นได้เลยว่านั่นมันคือปรัชญาการเมือง
ครับ
นั่นต้องการจะสร้างอะไรครับต้องการจะสร้างเอ่อเมืองแห่งอารยะในมุมมองของปรัชญา
ครับ
หรือจะพูดง่ายๆคือยูโทเปีย
หรือว่าคำที่ ใช่หรืออุตตมอุตตมรัฐที่ใช้กัน
คืออยากจะรู้ว่า เราจะทำยังไงนะครับให้เมืองนี้
ครับ
นะครับยกตัวอย่างว่าเป็นเมืองที่เป็นเมืองแห่งอารยะควรมีกฎเกณฑ์ยังไงควรมีวิถีในการดำเนินชีวิตยังไงควรมีรูปแบบในการปกครองยังไงซึ่งรายละเอียดมีหมดเลยในเรื่องเหล่านี้นะครับ
ครับ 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 แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ metaphysics โดยเฉพาะเรื่องของพระเจ้าใช่ไหม
ครับ
คือผมผมเอ่อกำลังนึกถึงคำอีกคำหนึ่งที่เอ่อเป็นคำที่ใช้เรียก metaphysics ในบางแง่มุมก็คือเอ่อ first philosophy หรือว่าในภาษาอาหรับเรียกว่าอัลฟัลซะฟะตุลอูลาใช่ไหมอย่างอย่างผมเวลาผมนึกถึงหนังสือเล่มหนึ่งของเรเน่เดการ์ตเนี่ยก็คือเอ่อ
ครับ
meditation on first philosophy ใช่ไหมฮะการครุ่นคิดพิจารณาในปรัชญาแรก แสดงว่าในในจริงๆในสารระบบปรัชญาเนี่ยก็มองเรื่องของ metaphysics โดยเฉพาะเรื่องของพระเจ้าเนี่ยว่าเป็นเรื่องที่มันอยู่ในอันดับต้นๆ เป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่สุด
แน่นอนนะครับเพราะว่า
ครับ
ต้นกำเนิดของสรรพสิ่งเนี่ยเวลาเวลาที่เวลานักปรัชญาพิสูจน์เนี่ย
ครับ
เขากำลังตามหาต้นกำเนิดของสรรพสิ่งของสิ่งที่ที่เป็นที่มาของสรรพสิ่งทั้งหลาย
ครับ
คือถ้าเราไม่สามารถพิสูจน์การมีอยู่ของพระเจ้าได้หลังจากนั้นมันไม่มีคุณค่าใดเนี่ยที่จะมาต่อยอดจากสิ่งเหล่านั้นหลังจากที่พิสูจน์ได้แล้วว่าพระเจ้ามีด้วยกับข้อพิสูจน์ต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
ไอรายละเอียดต่างๆถึงตามมาใช่ไหมครับ
ครับ
ฉะนั้นในหมู่ของนักวิชาการเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นศาสตร์ที่ที่บางทีเราเรียกอาจจะเรียกว่าอิลาฮิยัต
ครับ
คือศาสตร์ที่เกี่ยวกับพระเจ้าเนี่ยมันจะมีสองความหมายด้วยกันคืออิลาฮิยัตบิมานัล
ครับ อาอัม
อาอัมกับอิลาฮิยัตบิมานัลอาคอส
อาคอส ครับ
คือบิมานัลอาอัมเนี่ยคือจะถกในในเชิงกว้างในบริบทกว้างของสรรพสิ่งทั้งหลายคือยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับพระเจ้าโดยตรงก็คืออย่างเช่น
ครับ การดำรงอยู่คืออะไรเหตุผลคืออะไร
การดำรงอยู่คืออะไรอะไรคือเหตุอะไรคือผล
ครับ ครับ
อะไรคือปฐมเหตุ
ครับ
ในสิ่งเหล่านี้เวลาเวลาถกกันอะไรคือภาวะจริงอะไรคือภาวะแฝงใช่ไหมครับ
ซึ่งนี่ก็คือเนื้อหาของ Metaphysics
ใช่ครับ
ครับ
แต่พอหลังจากนั้นหลังจากที่พิสูจน์ขั้นตอนเหล่านี้เสร็จถึงเข้ามาในศาสตร์ที่เราเรียกว่าอิลาฮิยัตบิมานั้น
อะคอส
อะคอสก็คือพิสูจน์พระเจ้าโดยตรงเลย
ก็คืออิลาฮิยัตหรือว่าเทวะ
ครับ
ผมจะเรียกว่าเทเทวปรัชญาได้ไหมฮะ เทวปรัชญาในความหมายจำเพาะ
คืออันนี้มันอยู่ที่เราจะบัญญัตินะว่าว่าว่าใช้คำว่าอะไรแต่เป้าหมายคือความหมายที่แท้จริงมันว่าเราต้องการจะใช้หลักเหตุผลและสติปัญญาในการพิสูจน์ถึงการมีอยู่พระเจ้านะครับ
ครับ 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 ที่เชคพูดมาเมื่อกี้ผมนึกถึงคำกล่าวหนึ่งของท่านอิหม่ามอาลีนะครับ ที่กล่าวว่าเอ่อขอพระเจ้าทรงเมตตามนุษย์ที่รู้ว่าเขามาจากไหนอยู่ที่ไหนและกำลังจะไปไหน แสดงว่าไอ้ไอ้เรื่องของที่มาจากไหนเนี่ยก็คือเรื่องของพระเจ้าที่เป็นเรื่องพื้นฐานสำคัญที่สุดที่มนุษย์จะต้องรู้นะครับ เอ่อถ้าอย่างนั้นเรามาสู่อีกประเด็นหนึ่งดีกว่าฮะเพราะว่าเวลาคิดว่าเวลาน่าจะมีไม่มากเออในครั้งที่แล้วเราคุยกันไปในเรื่องของความแตกต่างระหว่างปรัชญาอิสลามปรัชญามุสลิมนะเราท่านเชคก็ได้ได้ได้เกริ่นไปมากพอสมควร ว่าในในในศาสนาอิสลามเนี่ยในแวดวงของมุสลิมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีทัศนคติที่แตกออกเป็นสองฝ่ายใช่ไหมฮะทัศนคติทั้งแง่บวกและแง่ลบต่อปรัชญาเอ่อในที่นี้ผมยิงคำถามตรงๆเลยแล้วกันว่าเอ่อระหว่างปรัชญาอิสลามกับปรัชญามุสลิมเนี่ยเราควรจะใช้คำไหนมากกว่าระหว่าง Islamic philosophy กับ Muslim philosophy
ต้องต้องตอบท่านเชคไมดัสแบบนี้แล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วมันเป็นการตั้งคำถามจากภายนอก
ครับ
หมายความว่าไงเป็นการตั้งคำถามจากกลุ่มชนที่ไม่ใช่มุสลิมต้องการจะสื่อหรือต้องการจะด้อยค่าปรัชญาอิสลาม
ครับ
นะครับผมขอยืนยันตั้งแต่ต้นเลยคือความถูกต้องเนี่ยควรเรียกว่าปรัชญาอิสลามไม่ใช่ปรัชญามุสลิม
เป็นฟัลซาฟะอิสลามียหรือ Islamic philosophy ไปเลย
ครับ
ครับ
แต่ว่าไอการที่เขาตั้งคำถามแบบนี้เขาต้องการจะด้อยค่าด้อยค่าปรัชญาอิสลามจะด้อยค่ายังไงต้องการจะสื่อว่าจริงๆแล้วมุสลิมเนี่ยไม่มีวิธีคิดในเชิงปรัชญา
ครับ
คือสิ่งที่มีอยู่ในวันนี้คือการก๊อปปี้นะครับ
ชาวกรีก
ก๊อปปี้ปรัชญากรีก
ครับ
ฉะนั้นไอสิ่งที่ควรเรียกมากกว่าคือปรัชญา มุสลิมก็คือปรัชญากรีกที่อธิบายโดยมุสลิมคือเขาต้องการจะต้องการจะสื่อเลยว่าจริงๆแล้วอิสลามไม่มี
ปรัชญา
ปรัชญานั่นคือการด้อยค่าแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่เช่นนั้นนะครับ
ครับ
ในความเป็นจริงแล้วอิสลามมีแนวคิดของตัวเองเป็นพัฒนาการที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ผมเคยกล่าวไปแล้วครั้งหนึ่งว่า ท่าน นักปรัชญาร่วมสมัยของเราท่านชะฮีดมุตอฮารีนะครับท่านได้เคยกล่าวว่า
ครับ
ปรัชญากรีกหรือประเด็นที่เคยมีอยู่ในปรัชญากรีกมีอยู่ประมาณเจ็ดสิบประเด็น
ครับ
นะครับแต่เมื่อเข้ามาสู่โลกอิสลามแล้วเนี่ยมันกลับกลายเป็นสองร้อยกว่าประเด็นด้วยกัน
ครับ
คือมันแตกแขนงแตกแขนงจนกระทั่งเมื่อย้อนกลับไปดูในปรัชญากรีกเนี่ย ประเด็นเหล่านี้วันนี้มันไม่มีด้วยซ้ำไปในปรัชญากรีกคือมันโตจนถึงขนาดที่ว่ามันเป็นอัตลักษณ์ที่มีอยู่ภายในของ โลกความคิดอิสลามไปแล้วนะครับ
ครับ
ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยอย่างเช่นเรื่องของ อัศอละตุลวูญูด
ครับ อันนี้ชัดเจน
กับอิอติบารียะตุลมาฮียะห์
ครับ
ประเด็นนี้ในปรัชญากรีกไม่มีใครเคยถกมาก่อนเลยไม่ใช่ว่าแค่ปรัชญากรีกนะผมต้องการจะบอกแม้กระทั่งปรัชญาตะวันตกก็ไม่ไม่เคยมีการนำเสนอมาก่อนที่ต้องการจะสื่อว่าภวันหรือสิ่งที่มีอยู่หรือสิ่งที่ดำรงอยู่เนี่ยการดำรงอยู่ของมันเนี่ยอะไรเป็นตัวแท้
ครับ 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 ครับ
อะไรเป็นตัวเทียมหรืออะไรเป็นตัวสมมุติเรื่องผมต้องการจะพูดในภาษาปรัชญาเนี่ยเขาใช้คำว่า
ครับ
อะไรที่มันเป็น อัศอละ
ครับ
อะไรที่มันเป็นอิอติบาริยะอัศอละคืออะไรที่มันเป็นตัวแท้อิอติบาริยะคือ
ครับ อะไรที่เป็นตัวสมมุติ
อะไรเป็นตัวสมมุติ
ครับ
ระหว่างการดำรงอยู่หรือขอบเขตของมัน
ครับ
ซึ่งในประเด็นนี้ว่าอะไรที่เป็นตัวแท้ระหว่างการดำรงอยู่กับขอบเขตในการดำรงอยู่ของมันเนี่ย
ครับ
ถือว่าเป็นรากฐานสำคัญเลยของวิชาปรัชญาอิสลามในในวันนี้นะครับซึ่งไม่ไม่มีอยู่ในปรัชญากรีกอันนี้เราสามารถท้าทายได้ฉะนั้นไอ้ประเด็นที่บอกว่า
ครับ
จริงๆแล้วปรัชญาอิสลามมันเป็นปรัชญาของ มุสลิมที่เอาปรัชญากรีกมาใช้เนี่ยมันเป็นการด้อยค่ามากกว่าเป็นการต้องการทำลายหรือบั่นทอน
ครับ ครับ ครับ
สิ่งที่ในโลกอิสลามได้บรรลุในหลายๆเรื่องทางความคิดแม้กระทั่งในประเด็นของ สิ่งที่มันสูญไปแล้วอย่างที่เรียกว่ามะดูมเนี่ยใน
ครับ ครับ
ศัพท์ศัพท์ของปรัชญานะที่เขาบอกว่าอิอาดะตุลมะดูมนะบางทีเราพูดไป
การ การเรียกกลับ จะได้ไหมครับ
การย้อนคืนคืนกลับมาของสิ่งที่มันได้สูญสลายไปแล้วเนี่ยเป็นไปได้หรือเป็น
การการย้อนคืนของสิ่งที่เป็น ครับ สิ่งที่เป็นอภาวะไปแล้ว สมมุติจะใช้คำปรัชญา
เป็นไปไม่ได้หรือเป็นเป็นไปไม่ได้เนี่ย
ครับ
คือในในศาสตร์ ในปรัชญากรีกมันไม่เคยถกในเรื่องเหล่านี้แต่มันมีอยู่ในปรัชญาอิสลามแล้วก็ถกกันอย่าง
ครับ
ยาวนานแล้วก็มีรายละเอียดมากมายถามว่ามันเกี่ยวข้องยังไงเพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของวันกิยามัตเกี่ยวข้องกับการฟื้นคืนชีพ
ครับ ในปรโลก
ซึ่ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่เคยมีอยู่ในปรัชญากรีกฉะนั้น มันอาจจะมีนักปรัชญามุสลิม
ครับ
นะครับผมไม่ผมไม่ใช่นักปรัชญาดีกว่านักนักวิชาการมุสลิม
ครับ
ที่ได้รับอิทธิพลความคิดมาจากโลกตะวันตก
ครับ
และไม่ได้ศึกษาปรัชญาอิสลามอย่างจริงจัง ก็พยายามด้อยค่าปรัชญาอิสลามด้วยคำพูดของ
ครับ
นักวิชาการในโลกตะวันตกที่กำลังจะบอกว่าปรัชญาอิสลามไม่มีหรอกสิ่งที่มีอยู่นั้นคือปรัชญา
ครับ ตะวันตก
มุสลิมคือปรัชญาตะวันตกปรัชญากรีกที่มุสลิมเอามาอธิบายแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่นะฮะมันมีอัตลักษณ์ของมันเองจนกลายเป็นปรัชญาอิสลามและที่เราเรียกว่าปรัชญาอิสลามเนื่องจากได้รับอิทธิพลทางความคิดมาจากคำสอนของศาสนาอิสลาม
อ๋อครับ ครับ คือถ้าเอ่อผมค่อนข้างจะเห็นด้วยกับกับเชคในในประเด็นตรงนี้นิดนึงคือ คือในฐานะที่ที่ผมอ่านงานปรัชญามาบ้างเนี่ยผมพบว่ามันก็มีหลายประเด็นที่ที่ไม่เคยเป็นที่ถกเถียงกันหรือไม่เคยพูดถึงในปรัชญากรีกหรือบางประเด็นเนี่ยเออนักปรัชญาอิสลามอาจจะคิดขึ้นมาแล้วก็ถูกนำไปอ้างโดยนักปรัชญาตะวันตกในยุคหลังอย่างเช่นเรื่องบุรฮานุลอิมการของอิบนุซีนาหรือว่าท่านฟารอบีในเรื่องของการอ้างการมีอยู่ของพระเจ้าใช่ไหมเออนักศึกษาปรัชญาในปัจจุบันเนี่ยก็จะรู้จักเอ่อ the proof of เอ่อ contingency ของโทมัสอควายนัส
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็พอศึกษากันเนี่ยก็ชอบอ้างอิงแบบว่า proof เนี่ยหรือว่า argument เนี่ยย้อนกลับไปหาอริสโตเติลซึ่งอริสโตเติลไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้มาก่อน
ใช่ครับจริงๆจริงๆถ้าย้อนกลับไปมันต้องย้อนกลับไปหาอวิเชนาหรือเอเบิลซีนานะครับเพราะว่าคนที่นำเสนอเอ่อข้อพิสูจน์เนี้ยมันคือเอเบิลซีนา
ใช่ไหมฮะ ครับครับ ครับ
นะครับไม่ใช่อริสโตเติลไม่ใช่เพโตร
ครับ ครับ
นะครับซึ่งไม่มีในปรัชญากรีกด้วยซ้ำไปนะครับ
กรีก ครับ แต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นเป็นเหมือนเป็นความอยุติธรรมอย่างหนึ่งที่ประสบกับนักปรัชญาอิสลามหรือว่านักปรัชญามุสลิมว่าสุดท้ายแล้วคนรู้จักเอ่อ argument from contingency เนี่ยก็รู้จักผ่านการนำเสนอของโทมัสอควายนัส
คือประเด็นที่สำคัญมันคือในภาษาเราจะใช้คำว่าอะไรดีความเป็นมัสลูม
ครับ ครับ
ของของนักปรัชญาอิสลามเหมือนกันนะครับ
ความเป็นผู้ถูกอธรรม
ใช่ครับเป็นผู้ถูกอาธรรมนะครับ
ครับ ครับ
จะทั้งจากข้างนอกและจากข้างในก็คือไม่มีใครให้สิทธิ์อันชอบธรรมของเขาว่าเขารับใช้ศาสนานี้ยังไงอยากจะถามว่าบุรุษอย่างเช่นอัลฟารอบีอย่างเช่น
ครับ ครับ ครับ
เอเบิลซีนาหรืออวิเชนาจนถึงท่านอิบนุรุชเนี่ย
ครับ
ประเด็นที่เขานำเสนอในปรัชญาเนี่ยประเด็นหลักของเขาคือเรื่องอะไรเราพยายามจะบอกว่ามันเป็นศาสตร์ที่แฝงเข้ามาศาสตร์เข้ามาที่จะทำลายอิสลามแต่สิ่งที่พวกเขานำเสนอนั้นคือการพิสูจน์การมีอยู่ของพระเจ้า
ครับ ครับ
ด้วยกับหลักของเหตุและผลและคือสร้างความมั่นคงในอะกีดะห์เรื่องนี้นะครับแม้กระทั่งเทววิทยาอิสลามเองเนี่ยหรือว่าวิชาอิลมุลกะลามเองเนี่ย
ครับ ครับ
หยิบยืมเนื้อหาของเขามาตลอดนะครับ
ครับ
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนื้อหาที่นำมาใช้ส่วนใหญ่แล้วก็เอามาจากปรัชญาแต่ไม่พยายามที่จะบอกว่าเนื้อหาที่นำมาใช้ในวิชาเทววิทยาเนี่ยจริงๆแล้วไปขอยืมมานะครับดังนั้นมันคือความไม่ชอบธรรมแบบหนึ่งที่พยายามจะปฏิเสธบทบาทของบรรดานักปรัชญาในโลกอิสลาม
ครับ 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 มันมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะโด่งดังโดยเฉพาะในสายของฮิกมามุตะอาลียะห์เนี่ยผมอาจจะพูดชื่อไว้ก่อนแล้วอาจจะทิ้งไว้เป็นประเด็นที่เชคอาจจะอธิบายในโอกาสต่อไปคือเรื่องอย่างเช่นเรื่องฮารากะจอฮาริยะ
ครับ
ของมุลลาซอดรอชิรอซีเนี่ยผมเชื่อว่าก็ไม่มีนักปรัชญาตะวันตกคนไหนเคยพูดถึงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
บางคนพยายามที่จะเอามาเปรียบเทียบเทียบเคียงกับทฤษฎีสัมพันธภาพของไอน์สไตน์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายมันก็อาจจะเป็นคนละเรื่องกัน ผมก็มองว่ามันมันก็เป็นอีกอีกตัวอย่างที่เด่นชัดอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมที่ที่นักปรัชญาอิสลามทำการพัฒนา คือผมมองว่าเราปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณอุปการเรื่องปรัชญาเนี่ยมุสลิมรับมาจากกรีกใช่ไหมฮะอาจจะผ่านทางเอ่อทางชนชาติเอ่ออเล็กซานเดรียหรือว่าผ่านทางชนชาติไหนอีกอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะ discuss กัน แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าสุดท้ายนักปรัชญามุสลิมเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่ commentator เหมือนที่นักปรัชญาตะวันตกมองแต่ว่าเป็นผู้ที่ต่อยอดปรัชญาแต่ อันนี้ประเด็นหนึ่งแต่ว่าถ้าผมจะมองอีกประเด็นหนึ่งอะถ้าเช็คว่า สมมุติว่าเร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 าตัดประเด็นของการเอ่อการมองลบของนักชาวตะวันตกไปก่อนเนี่ยถ้าเราจะ ถืออย่างนี้ได้ไหมฮะว่าปรัชญากับศาสนาเนี่ยมันมันน่าจะเป็นคนละศาสตร์ที่อยู่คนละมณฑลกันคือเอ่อศาสนาเนี่ยก็เป็นเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องของ belief ใช่ไหมฮะเป็นเป็นศาสตร์ที่หรือว่าเป็นสิ่งที่ใช้เรื่องของศรัทธาเป็นหลักนะครับในขณะที่ปรัชญาเนี่ยเป็นเรื่องของสติปัญญาเรื่องของเหตุผล แสดงว่าปรัชญากับศาสนาเนี่ยมันอยู่คนละมณฑลตรงนี้มันมันเราเราสามารถที่จะประนีประนอมให้มันเข้ากันได้ยังไง
คือ ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาบรรดานักปรัชญาปณีประนอมมาเสมอนะครับ
ครับ
คือพยายามหาหนทางในการประนีประนอมก็คือต้องการจะสื่อว่า สิ่งที่ ปรัชญาได้ค้นพบความจริงมันไม่ได้ต่างจากสิ่งที่ศาสนาได้กล่าวไว้ได้สอนไว้นะครับ
ครับ
พยายามใช้หลักการอันหนึ่งที่ผมได้เคยกล่าวไปก่อนหน้านี้แล้วคือถ้าหากว่าเจอในกรณีที่มีความแตกต่างกัน
ครับ
ในการค้นหาความจริงนี้ก็จะตีความก็คือตีความให้สอดคล้องกับคำสอนของ
ศาสนา
ศาสนานะครับแต่ต้องเข้าใจนะครับว่า
ครับ
ศาสนากับปรัชญาเนี่ยมันคนละภาษา
ครับ
คือปรัชญาเขาพูดในภาษาหนึ่งศาสนาก็พูดในภาษาหนึ่งวิธีวิทยาก็ต่างกันใช่ไหมครับวิธีวิทยาของศาสนาคือวะฮยู
คนละวิธีวิทยากัน ครับ
แล้วก็คำสอนของท่านศาสดาแต่ปรัชญานั้นคือการใช้เหตุและผลนะครับในการหาความจริงทั้งนั้น
ศาสดา ครับ
ท่านวิธีวิทยาที่ต่างกันภาษาในการใช้ก็ต่างกันแต่แก่นแท้ของความจริงเนี่ย มันไม่ได้ ขัดแย้งกัน
แสดงว่าสาระในเชิงเป้าหมายเนี่ยระหว่างปรัชญากับศาสนามันคือสาระเดียวกัน
คือนี่คือคำกล่าวอ้างของบรรดานักปรัชญาตลอด
ครับ
ระยะเวลาของประวัติศาสตร์ที่ที่ผ่านมา
ครับ
ครับ
แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าผมจะลองลองลองนึกดูเนี่ยจริงๆแล้วปรัชญาก็ไม่ได้มีทัศนคติเห็นพ้องต้องกันหมด สมมติในเรื่องของพระเจ้าเนี่ยเราก็มีทั้งนักปรัชญาที่เชื่อในพระเจ้าและนักปรัชญาที่ไม่เชื่อในพระเจ้าอย่างเช่นยกตัวอย่างไบร์ทรัสเซลเอาแบบไม่ต้องไกลมากใช่ไหมก็เป็นคนหนึ่งที่ชัดเจน
ครับ
แสดงว่าตรงนี้เนี่ยในปรัชญาเราก็ไม่ไม่มีคำตอบตายตัว
คือคืออันนั้นคือปรัชญาโดยทั่วไปแต่เรากำลังพูดถึงปรัชญาอิสลามอยู่เราไม่เคยมีนักปรัชญาอิสลามที่ที่เป็นนักปรัชญาอิสลามนะครับในขณะที่บอกว่าตัวเองเป็นนักปรัชญาอิสลามแต่ปฏิเสธพระเจ้านี่
ครับ อ๋อครับ ครับ ครับ
เราไม่เคยพบ
อย่างกรณีกุตบรอวันดีอย่างเงี้ยเราจะถือว่าเป็นมุสลิมไหม
คือคือสิ่งที่สรุปไม่ว่าจะเป็นซักริยารอซีนะครับ
ครับ
หรือบรรดานักปรัชญาคนอื่นๆเนี่ยบางทีเนี่ยเราเข้าใจในสิ่งที่เขาสื่อไหมนะครับมันอยู่ที่ว่าเราต้องเข้าเข้าไปเข้าไป
อันนี้สำคัญ ครับ
เข้าไปเจาะในประเด็นการสื่อสารของเขานะครับการใช้ศัพท์แต่ละครั้งเนี่ยมันแตกต่างกันกับเราต้องดูว่าเป้าหมายที่เขาต้องการจะสื่อออกมาเนี่ยเขาสื่ออะไรในขณะที่เขายืนยันว่าเขาเป็นมุสลิม
อืม ครับ ครับ
เขายืนยันว่าเขายอมรับในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขายอมรับในศาสนาอิสลามแต่เราก็จะเรากำลังจะผลักไสเขาออกไปเราจะเรากำลังจะบอกว่าคุณไม่ใช่มุสลิมคุณเป็นนักปรัชญาคุณคือคนที่หลงทาง
ครับ ครับ ครับ
คุณที่กำลังบิดเบือนแนวความคิดของศาสนาแต่ในขณะที่ไม่มีใครสักคนในหมู่ของพวกเขาบอกว่าเราไม่ใช่มุสลิม มันคืออะไรครับมันคือองค์ประกอบทางสังคมที่เกิดขึ้นมันคือ
ครับ
บางบางสิ่งบางอย่างกับ มีปัจจัยทางการเมืองเข้ามาสอดแทรก
หรือบางทีเขาอาจจะต้องการวิจารณ์สังคมหรือเปล่าครับ
มันมันมีหลายหลายบริบทนะอันนี้เราต้องมานั่งวิเคราะห์กันในในแต่ละบุคคลในแต่ละยุคสมัยมันมีบริบทที่ทางประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกันไป
ครับ ครับ คืออย่าง อย่างอีกคนหนึ่งที่ผมจะนึกถึงตัวละครอีกคน หรือว่านักปรัชญาอีกท่านหนึ่งก็คือ เอ่อ อบุลอาลามาอารี ซึ่งก็เป็นทั้งนักกวี เป็นทั้งนักปรัชญาใช่ไหม ที่วิพากษ์วิจารณ์ศาสนาในหลายๆเรื่อง แต่ว่าสุดท้ายมันก็มีการถกเถียงกันอีกว่าสุดท้ายท่านเป็นมุสลิมแล้วยอมรับเรื่องของพระเจ้าหรือเปล่า หรือว่าท่านเป็นแบบเอทิสไปเลยหรืออะไรอย่างนั้นนะ แสดงว่าถ้า ถ้า ถ้าเชคจะสรุปเนี่ย เชคจะสรุปว่า เอ่อ สุดท้ายแล้วนักปรัชญามุสลิมทุกคนใช่ไหม หรือว่านักปรัชญาที่อยู่ในสายทานของปรัชญาอิสลามทุกคนก็ยังถือเป็นมุสลิมที่เชื่อในพระเจ้า
คือเราต้องดูจุดยืนของเขานะครับว่าเขามีจุดยืนยังไงนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งจุดยืนถ้าถ้าใครก็ตามที่เขาบอกว่าเขาปฏิเสธพระเจ้าเขาไม่ใช่นักปรัชญาอิสลามแล้วนะครับ
ครับ คือถ้าเขาแบบปฏิเสธแบบเอ่อชัดเจน
เพราะเพราะว่าเพราะว่าปรัชญาอิสลามนั้นมันอยู่บนพื้นฐานคำสอนของศาสนานะครับ
ครับ ครับ
เราไม่ได้บอกว่าคนที่เรียนปรัชญาทั้งหมดจะยอมรับในการมีอยู่ของพระเจ้า อันนั้นปรัชญาในความหมายในเชิงกว้างนะเราเราอธิบายไปแล้วว่าความหมายเชิงกว้างของปรัชญาเนี่ยอย่างเช่นบาร์ทันรัสเซลอย่างเช่นเดวิดฮิลม์นะครับในโลกตะวันตกเนี่ยเขาปฏิเสธพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงเลยแต่เราไม่เคยมีมุมมองทัศนคติจากท่านฟาราบีท่าน
ครับ ครับ ครับ
เอเบิลซีนาท่านเอบเนรุชท่านเชคอิชรอกท่านมุลลาซัดรอและภายหลังจากนั้นที่
ครับ ครับ ปฏิเสธการมีอยู่ของพระเจ้า
นำเสนอหรือว่ามีกลิ่นอายที่ปฏิเสธพระเจ้าฉะนั้น
ครับ
นักปรัชญาอิสลามเนี่ยพื้นฐานสำคัญของความเป็นนักปรัชญาอิสลามก็คือพิสูจน์การมีอยู่ของพระเจ้านั่นคือหลักที่สำคัญที่สุดของบรรดานักปรัชญาอิสลาม
ครับ ครับ ก็ถือว่าจริงๆ วันนี้เราให้ข้อสรุปได้ไหมฮะในเวลาที่เหลืออยู่ประมาณไม่ถึงห้านาทีแล้วว่าตกลงเราจะใช้คำว่านักปรัชญามุสลิมหรือนักปรัชญาอิสลามตลอดรายการที่เราจะ
ผมเชื่อว่าใครก็ตามที่เคยศึกษาวิชาปรัชญาอิสลามคืออย่างน้อยได้ได้ศึกษานะไม่ใช่ว่าไปอ่านประวัติศาสตร์ไปอ่านความเป็นมาแต่ไม่ได้ดูเนื้อหาของวิชาปรัชญาคือถ้าได้ศึกษาเนื้อหาของวิชาปรัชญานะครับผมผมเชื่อว่าคนที่ได้ศึกษาเนื้อหาของวิชาปรัชญาอิสลามเนี่ย
พูดคุยกัน ครับ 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 ครับ
ไม่มีไม่มีใครหรอกที่จะบอกว่านี่มันไม่ใช่ปรัชญาที่ได้รับอิทธิพลมาจาก
อิสลาม
อิสลามนะครับ
ครับ
มันไม่ใช่ปรัชญาที่เราไปลอกเลียนหรือก๊อปปี้มาจากปรัชญากรีกอย่างแน่นอนแต่มันมีการต่อยอดและต่อยอดไปสู่ความสมบูรณ์แบบด้วยไม่ใช่ต่อยอดแบบเอ่อแบบ
ครับ
ไม่ปฏิประดอทางความคิดนะครับแต่เป็นการต่อยอดที่ก้าวไปสู่ความสมบูรณ์ก้าวไปสู่ความความละเอียดอ่อนที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับถ้าศึกษา
ครับ ครับ ซึ่งเรื่องนี้เราน่าจะได้พูดคุยกันละเอียดในเรื่องของสำนักต่างๆในที่มีในปรัชญาอิสลามใช่ไหม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นมัชชาอียะห์อิชรากียะห์รวมถึงฮิกมะห์
ตุน
มุตะอาลียะห์ครับในตอนหน้าอินชาอัลลอฮ์คิดว่าผมจะมาชวนเชคคุยกันเรื่องของกะลามบ้างแล้วครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมอยากจะรู้ว่าในในระหว่างปรัชญากับอิลมุลกะลามหรือว่าศาสตร์ต่างๆที่ผมคิดว่าน่าจะชวนคุยกันในตอนต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอิรฟาน รวมไปถึงเรื่องของมุอ์ตะซิละห์ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจซึ่งมุอ์ตะซิละห์เนี่ยเป็นสำนักคิดทางเทววิทยาที่ใช้สติปัญญาเป็นเป็นเครื่องมือหลักนะ ผมอยากจะรู้ว่าในในในระหว่างปรัชญากับสำนักคิดต่างๆอย่างนี้มันมีความสัมพันธ์ความเกี่ยวข้องกันยังไงนะแต่ว่าคงต้องเก็บไว้เป็นประเด็นหน้าที่จะคุยกันนะครับส่วนในวันนี้เวลาของเราก็หมดเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจรายการของเราก็ สามารถติดตามรายการของเราได้นะครับในตอนต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ